สวัสดีครับรายการหมีชาแนลTVนะครับ รับรู้ก่อนใครนะครับดูรายการหมีชาแนลTVนะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับณกรุงโตเกียวนะครับด้านหลังฉากผมก็คือณประเทศญี่ปุ่นกรุงโตเกียวนะครับ ที่ผมมาวันนี้นะครับก็มาพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเรื่องของกฎหมายบ้านเขาก็ในเรื่องเกี่ยวกับมารยาทนะครับในเรื่องของการขับรถ นะครับก็ดีมากๆนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับการขับรถนะครับผมกำลังพูดเกี่ยวกับการจอดรถครับใช่ครับปัญหานี้มีทุกวันนะครับที่ประเทศไทยนะครับโอ้โหแล้วก็มีทุกวันด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในการจอดรถหน้าบ้านนะครับ ในการจอดรถขวางหน้าบ้านนะครับอันนี้ทุกคนก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ก็มีการจอดทางเข้าทางออกบ้างนะครับหรือก็จะเป็นการจอดหน้าบ้านคนอื่น หน้าบ้านเพื่อนบ้านหรือว่าอาจจะเป็นการจอดขวางทางไม่ให้รถเข้าออก ที่สาธารณะที่อื่นๆก็มีนะครับ อันนี้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 397 นะครับวรรคหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับ รู้กันที่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับบางคนก็รู้จนไม่รู้ยังไงครับก็มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทอยู่แล้วนะครับ หรือมีการกระทำความรุนแรงในที่สาธารณะนะครับต่อ หน้าสาธารณะกำนันอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีโทษ จำคุก ไม่ต่ำกว่า1เดือนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับทีนี้ ข้อนี้ หลายๆคนเขาอาจจะรู้ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายในข้อนี้กันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีอีกข้อหนึ่งที่ผู้กระทำเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือการเหมือนกับการไปทำร้ายทรัพย์สินเกี่ยวกับ รถยนต์ ชาวบ้านหรือว่าคู่กรณีอะไรอย่างนี้ครับอันนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่า รถเขามีประกันหากรถเขามีประกันเนี่ย คู่กรณีนี้จะไม่ใช่เป็นเจ้าของรถนะครับ จะเป็นทางบริษัทประกันแทนนะครับเพราะว่าอันนี้ผมขอย้ำขอเตือนนะครับในการที่ไปทุบรถเขาเนี่ย อันเนี้ยกรณีอ่ะมันจะเปลี่ยนทันทีเลยครับว่าคู่กรณีเราเนี่ยกับคนขับรถเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่ใช่เป็นเรากับคนขับรถหรือว่าเจ้าของรถนะครับอันเนี้ยมันจะกลายเป็น เรากับบริษัท ประกันรถยนต์นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า เราไปมีเรื่องในการทุบรถของเขาเนี่ย อันเนี้ย มันจะพลิกเลยนะครับคดีนี้มันจะพลิกทันทีเลยก็คือว่าอันนี้มันจะไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับตำรวจก็อาจจะมาปรับอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่า บริษัทประกันเนี่ยเขามีทนายความนะครับแล้วก็พวกเนี้ย รับรองเลยครับ100 ต่อ 100ทั้ง100เลยนะครับไม่ใช่ว่า 99.99% นะครับคือบริษัทประกันเนี่ย 100% เลยครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมความด้วยนะครับแล้วก็เขาจะฟ้องให้ถึงที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า รถของ ในการทำประกันของเขาเนี่ยโดน คู่กรณีเนี่ยไปทุบทำให้เกิดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะพลิกไปทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องใช้สติครับ ต้องใช้สติดีๆนะครับในการที่เราจะ มีเรื่องเกี่ยวกับการขับรถหรือว่าการจอดรถ ในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เราก็อาจจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับอย่าใช้อารมณ์ในการ ร้อนนะครับ ที่จะ ไปกระทำทรัพย์สินของคู่กรณีให้เสียหายนะครับอันนี้ผมขอ ครับแล้วก็กรณีในอีกกรณีหนึ่งครับ
Wow.
เจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเผื่อเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย มีรถมาจอด หน้าบ้านของเราเนี่ยครับควรจะใช้สตินิดนึงครับไม่ต้องไปจัดการเกี่ยวกับรถของ คนที่มาจอดหน้าบ้านเรานะครับ เพราะว่า อะไรเพราะว่าเราสามารถเรียกรถยกมาได้นะครับเดี๋ยวนี้เขามีกรณีบริการในเรื่องเกี่ยวกับ รถยกแล้วนะครับ โทรไปที่สถานีตำรวจเลยครับเขาจะมีรถมายกใบนะครับ แล้วก็ส่วนค่าในการบริการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนี่ใครจ่ายก็คือเจ้าของรถที่มาจอดหน้าบ้านเราเนี่ยครับเป็นคนในการชำระ ค่าจ่ายในการยกรถนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เขายกไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะบอกเจ้าของรถก็ได้นะครับว่า เนี่ยตำรวจเขายกรถไปแล้วนะครับไม่ต้องไปจัดการเกี่ยวกับรถที่เขามาจอดขวางหน้าบ้านเรานะครับเดี๋ยวพอเขาถึงเวลาเขากลับมาที่รถเองนะครับ รถเขาหายไปเองนะครับก็เดี๋ยวเขาก็ติดต่อไปที่สถานีตำรวจเองครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปจ่ายค่าปรับเองนะครับ 5,000 บาทนะครับต่อหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ต้องไปทุบรถแล้วนะครับหรือว่าไม่ต้องไปมีเรื่องกับ คนที่มาจอดรถ ขวางหน้าบ้านเรานะครับติดต่อไปที่สถานีตำรวจได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้ทำมายกรถไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กีดขวางการจราจรแล้วก็รถติดนะครับ พอรู้โดยสังเขปกันแล้วนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการจอดรถในที่สาธารณะที่ผิด กฎหมายก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับจอดหน้าบ้านคนอื่นก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับวัดก็มีนะครับในที่สาธารณะเยอะแยะนะครับก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่จอดรถประจำทางอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราอย่าหัวเสียนะครับเราต้องใช้สตินิดนึงนะครับตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว่าดูแล อำนวยความสะดวกในเรื่องเกี่ยวกับรถยกให้นะครับแล้วก็ทางตำรวจเขาจะได้มีรายได้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีในการ เสียค่าปรับด้วยนะครับเบื้องต้นก็คืออาจจะ 4,000 บาทก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บตรงค่ารถยกอีก 5,000 บาทนะครับ คนที่จอดรถเนี่ยเขาจะได้ ไม่กล้าที่จะมาจอดรถขวางนั้น เราต้องใช้สตินิดนึงนะครับอย่าอารมณ์ร้อนนะครับใจเย็นๆกันนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ อำนวยความสะดวกในเรื่องเกี่ยวกับการ ยกรถนะครับไป ที่สน.นะครับเพื่อจะไม่ให้รถจอดกีดขวางการจราจรนะครับ รับรองครับ ถ้าเกิดเจอสักครั้งหนึ่งหรือว่า2ครั้งผมว่าคนที่ขับรถก็จะมีวินัยขึ้นนะครับแล้วก็จะมีระเบียบกันมากกว่านี้นะครับ ครับรายการหมี Channel TV นะครับ ก็มาถึงท้ายรายการแล้วนะครับก็ขอฝาก ทุกคนนะครับว่าขับรถนะครับแล้วก็ ใช้สตินะครับอย่าอารมณ์ร้อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอารมณ์ร้อนเนี่ยมันก็มีแต่ความเสียหายนะครับแล้วก็โอ้โหขึ้นลงขึ้นศาลกันนะครับ โดยที่ทำให้เราอ่ะหยุดงานแล้วก็เสียเวลามากๆเลยนะครับกับเรื่องที่แบบ ไม่เป็นเรื่องอย่างนี้นะครับคือใช้สตินิดนึงนะครับ แล้วก็จอดรถในที่แบบ อย่าไปรบกวนชาวบ้านกันนะครับทำให้เดือดร้อนกันทั้งเขาและเราด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าทำให้เกิดเดือดร้อนเขาแล้วแล้วก็เดือดร้อนมาถึงเราก็คือเราต้องเสียเวลาอาจจะต้อง นำรถไปซ่อมแซมนะครับแล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลกัน ก็ทำให้เสียเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อย่าใช้อารมณ์นะครับใช้สตินิดนึงนะครับแล้วก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับเพื่อที่เราอาจจะต้องพึ่งพาอาศัย กันนะครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านนะครับก็อย่าไปมีเรื่องนะครับเพื่อนบ้านนี่ก็ที่อยู่ติดกันนี่ครับก็ ค่อยๆพูดค่อยคุยกันนะครับมีสตินิดนึงครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านนี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบเราต้องคุยกันดีๆนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ ค่อยๆพูดก็อาจจะบอกว่า ขอจอดตรงนี้สัก5นาทีนะอะไรเงี้ยแล้วเราทำธุระเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบแบบ ไปจอดรถที่อื่นเลยทันทีเลยนะครับอย่าจอดแช่เอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนหรือว่าจอดขวางหน้าบ้านนะครับทำให้เพื่อนบ้านเขาเดือดร้อนแล้วก็ทำที่สาธารณะเดือดร้อนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ พวกเรานะครับใช้สตินิดนึงนะครับอันนี้ผมขอย้ำเลยนะครับอย่าใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็ฝากรายการหมี Channel TV ด้วยนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับว่าผมจะมีอะไรนำมาเสนอนะครับสำหรับวันนี้ รายการหมี Channel TV ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ